นี่แหละงูเขียวกินตับตุ๊กแกของจริง
นี่งูเขียวเหรอ
เออ
เดี๋ยวเนี่ยบวมนะกัด
<laughs>
บวมนะกัดจะมึง
ระวังนะมันหวงตุ๊กแกนะ
มันตกได้นะไม่ใกล้นะ กัดบวมเนื้อแตก
ไม่เคยเห็นน่ะ
ของงูเห่าได้ก็ตายไปเลย
ในชีวิตเพิ่งเคยเห็นเนี่ย เพิ่งเคยเห็นเป็นๆเนี่ย
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยเฮ้ย
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเป็นๆเนี่ยผม
เออก็ว่ากองอะไรว่าขยับขยับ มันกำลังจะกวาด
ถ่ายวิดีโอก่อนถ่ายวิดีโอ
มันกินยังน่ะ
กินแล้วอ่ะ
ยัง
มันรัดอยู่มันไม่
กำลังรัด
มันรัดอยู่งู
กิน มันกำลังรัดให้เขาที่
ไอ้นี่ตุ๊กแกมัน กัดอยู่ไม่เห็นเหรอ
มันกัดอยู่มันกำลังรัดให้เจ้าหมดแรงก่อนเดี๋ยวกินตับ
เออ
นะ
จ้ะ
นั่นไง
โอ้ยทำมันเร็วหน้าเลย
ไม่ได้ทำมันเราก็จับไป
ไม่ได้ทำจับ ช่วยเหลือตะแกมัน
อ่ะ
ไม่ตุ๊กแกมันจะ
ไม่ก่อนจับงูจับตุ๊กแกก่อนนะผมกลัวตุ๊กแก
เดี๋ยวกอดคอมือ
เอาพาดคอเลย
อุ้ย
ของเล่น กินเลยมากมาย
ขนลุกว่ะเห็นตุ๊กแกแล้วขนลุกที่หายเลย
ต้องเอา งูต้องจับงูดิ
ใช่ครับต้องจับงูครับ
ต้องจับงู
แล้ว
ไม่ให้มันกินตับมันตุ๊กแกมันตับมันแก่แล้วมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนตับ
แก
มันยังตัวเล็กอยู่เลย
โอ้ยมันลูกตุ๊กแกนะน่ะ
ผมจะเพิ่งแย่มันดิให้ผมไปไกลๆก่อน
มันไม่ใช่แม่
โอ้ยหัวมัน
ตับมันยังไม่แข็งเลย ต้องตัวใหญ่นู่น
อย่าเพิ่งแย่เดี๋ยวมันวิ่ง
เดี๋ยวมันนี้ไอ้ไปต่อปล่อยมันก่อนสิ
แล้วคุณน่าจัดการเลยนะ
เดี๋ยว
แล้วไม้คืนป้อมผมด้วย
เดี๋ยวมันวิ่งนะ
ลูกตุ๊กแกนะน่ะตุ๊กแกพ่อแม่ไม่ให้ตับแก่ มันจะกินตุ๊กแก
เฮ้ยเอาแล้ว
ไหนวะ โอ้กัดกัดกัดตุ๊กแกกัด
ไม่เคยเห็น จะออกโน่นคอทัด
ลงอยู่ไรอยู่ไร อยู่ไรเดี๋ยวลงอยู่ไร
<laughs>
เดี๋ยวลงอยู่ไรเลย
มีการอาหารเขียวไว้ด้วยนะ
ไอ้นี่มันงูเขียวพระอาทิตย์เนี่ย งูอันเนี้ยที่กัดเมียผม
มันจะแตกนั่นน่ะ
กัดตายป่ะ
ไม่ตายมีพิษแต่พิษมันทำให้อักเสบกับบวมเฉยๆ
วงเนื้อแตก
มันจะกัดเราเลย
ไม่ถึงตาย
วงเนื้อแตกเลย
เนี่ยลุงสาวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่างูอะไรงูเขียวพระอาทิตย์ป่ะ
งูเขียวกินตุ๊กแกน่ะ
งูเขียวพระอาทิตย์อ่ะใช่ป่ะ
ถ้ามันกัดมันจะบวม
นี่เลขนี่
เออใช่บวมแล้วก็อักเสบใช่ป่ะเนี่ยงูเนี่ยที่กัดเมียผมเนี่ย
นี่มันเลข 9 นี่หว่าเนี่ย
เนี่ยลายเนี้ยแต่มันตัวเล็ก
94
อะไร94
นี่ไง อ่ะ94เนี่ยเห็นเนี่ยหัวมัน9อยู่เนี่ย อ่ะ
ก็ใจเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวก็
จับไม้งูแล้วกัน
ลุงสาวนี่เดี๋ยวเขียนใบเตือนวินัยเลย
เขียนเลยเขียนเลย
9เนี่ย เอาไปลง
โอ้794นี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่
ถ้ามันคายปุ๊บแม่งวิ่งเลยเนี่ยตุ๊กแกอ่ะ
เอาละมึงเอาละมึง
มันไม่คายหรอก
หาคนมองแล้วมันยังต่อยเนี่ย
มันกลัวตุ๊กแก
มันกัดตุ๊กแกไม่ได้แล้ว
เออมันจะเข้า
คนมองไม่น่าจะปล่อยเลยนะ
ตุ๊กแก
มันก็เข้าปากน่ะเข้าไปแล้วเอาละเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
ระวังนะ เอาไม่ได้แล้ว
กัดขาแล้ว
แล้วแกจะรอดไหมเนี่ย
อ๋องูนี่ไปกินตับ
ปล่อยมันย้ายปล่อยมันปล่อยมันตามวิถีมัน
น่าเกลียดนะ
จะรอดไม่รอดปล่อยมันปล่อยมันตามวิถีมันเราดูอย่างเดียว
เนี่ย 9 ไง 94 วะเนี่ย94 96 งูเนี้ย
อ๋อ มาแล้วหวย
หวยมาละ
แทงไปเลย94 96ตัวละ100
งูเป็นเจ็ด
ตุ๊กแก9ไง
เจ็ดอีกแล้ว
เอา
เนี่ย9 หรือว่าไง
เกลียดอีกแล้ว
เนี่ย94 หาง
จะเอาอะไรกันแน่เนี่ย
794เอา
นี่เหรอวะงู
เอาเอาเอา
หางงูนี่ก็
ตุ๊กแก
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
กินแล้วเริ่มกินแล้ว หัวมันนะยังดูท้องตุ๊กแกแล้ว เอาแล้วนะเห็นไหมมันกลัว
เอา
สู้กันมาแล้วว่ายตุ๊กแกยิบเว้ย
มึงอย่าปล่อยนะ
มึงอย่าแย้มกูนะ
มึงอย่าปล่อยนะ
เฮ้ยมันเข้าปากแล้ว
เอากัดแล้วนั่นกัดแล้ว ไม่ช่วยมันอ่ะ
ปล่อยมันย้ายปล่อยมันตามวิถีกรรมมัน
มันช่วยอะไรมัน
แล้วตุ๊กแกมันทำอะไรงูเขียวได้
นั่นกินแล้ว
กัดแล้วไอ้เหี้ย
มันลัดลงมาจากข้างบนนั่นน่ะ
นั่นเห็นไหม
เอ้ยมันกัดว่ะมันกัดตุ๊กแกเลยว่ะ
กัดแล้วปล่อยพิษไง
ตายตุ๊กแกตัวนี้ไม่รอดหรอก เพราะมันโดนกัดแล้วเนี่ย
กัดเข้าลูกตาเลยที่หาย มันกัดลูกตาเลยอะตาบอดเลย
อุ้ยน่าจะช่วยมันทีแรก
ปล่อยมันช่วยมันก็ เหมือนไปขัดธรรมชาติเขาอะ นี่ถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวส่งให้ผมด้วยนะเอ้ย
เฮ้ย
เสาอะ
เอ้ยไอ้ลูกสาวไอ้ลูกสาว เฮ้ย